ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และท่านสาธมิกะทั้งหลาย เวลานี้ ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานแล้วซึ่งพระกรรมฐาน สำหรับวันนี้ก็จะขอนำอานาปานุสติกรรมฐานมาพูดกับบรรดาท่านทั้งหลายอีก เพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าท่านทั้งหลายจะเจริญพระกรรมฐานกองใด ถ้าหากว่าไม่ใช้อานาปานุสติกรรมฐานเป็นบาทแล้ว ผลแห่งการเจริญพระกรรมฐานกองนั้นจะไม่มีผลสำหรับท่าน วันนี้ก็จะขอพูดต่อไปจากอาการของขณิกะสมาธิ เมื่อวันก่อน ได้พูดไปในรูปของขณิกะสมาธิ แต่ได้ว่าสำหรับวันนี้จะพูดไปถึงอุปจารสมาธิ แต่ก่อนที่นำเรื่องนั้นขึ้นมาพูด ก็จะขอนำเอาอุปสรรคของอานาปานุสติกรรมฐานมาพูดเสียก่อน หรือว่าอุปสรรคของอานาปานุสติกรรมฐานนี่มีมาก ไม่ว่าเป็นกรรมฐานที่มีความละเอียด ฉะนั้นจะต้องสู้ต่อสู้กันหนัก ถ้าเราสามารถต่อสู้กับอานาปานุสติกรรมฐานได้ กรรมฐานกองอื่นๆก็ไม่มีความสำคัญ เราสามารถจะทำกรรมฐานอีกสามสิบเก้ากองได้ภายในกองละเจ็ดวัน เป็นอย่างช้า อุปสรรคอันดับแรกก็คือว่าการทรงอารมณ์ ไม่ละเอียดพอ นั่นก็คือลมหยาบ อานาปานุสติกรรมฐานนี่อาศัยลมเป็นสำคัญ ถ้าวันใดปรากฏว่าลมหายใจของท่านหยาบ วันนั้นจะปรากฏว่าการคุมสติสัมปชัญญะคือการทรงสมาธิไม่ดีตามสมควร จะมีอาการอึดอัด บางครั้งจะรู้สึกว่าแน่นที่หน้าอก หรือว่าบางคราวจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับหายใจไม่ทั่วท้อง จะมีความมีอาการเหนื่อยหรือว่ามีอาการอึดอัดเกิดขึ้น ถ้าอาการอย่างนี้มีแก่ท่านทั้งหลาย หรือว่าเกรงว่าอาการอย่างนี้จะมี เมื่อเวลาเริ่มต้นที่จะเจริญพระกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ให้ท่านทั้งหลายชักลมหายใจยาวๆสักสามสี่ครั้ง เพื่อให้ใจยาวๆให้ใจเข้ายาวๆให้ใจออกยาวๆสักสามสี่ครั้ง เพื่อเป็นการระบายลมหยาบให้หมดไป จากนั้นก็เริ่มกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก แต่ว่าอย่าลืม การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนี่ อย่าบังคับให้การให้หายใจเข้าออกหนักๆหรือว่าเบาๆอย่าบังคับให้ยาวหรือสั้นโดยการที่ตั้งใจทำอย่างนั้น ถ้าว่าทำอย่างนี้ไม่ถูก เพราะว่าการ เจริญอานาปานุสติกรรมฐานต้องการสติสัมปชัญญะเป็นใหญ่ ฉะนั้นลมหายใจของเราจะหนักก็ดีจะเบาก็ดีจะสั้นก็ตามจะยาวก็ตามปล่อยไปตามสภาพของร่างกายที่ต้องการ แต่นั้นว่าเราเอาจิตเข้าไปรู้ไว้เท่านั้น หายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ นี่เป็นแบบหนึ่ง และอีกแบบหนึ่งในกรรมฐานสี่สิบ ท่านให้กำหนดฐานสามฐาน เมื่อเวลาให้ใจเข้าลมกระทบจมูก กระทบหน้าอก กระทบศูนย์เหนือสะดือ เวลาให้ใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือ กระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือว่าริมฝีปาก ถ้าคนลมฝีปากเชิดจะกระทบริมฝีปาก ถ้าริมฝีปากงุ้มจะกระทบจมูกเป็นความรู้สึก แต่ว่าเพื่อความรู้สึกอย่างนี้ขอท่านทั้งหลายจงอย่าบังคับลมหายใจให้แรง ปล่อยไปตามปกติแต่จิตตามนึกถึงเท่านั้น ขอให้ทำอย่างนี้จะมีผล ข้อสังเกต ถ้าเวลาเราให้ใจเข้าให้ใจออกความรู้สึกมีแต่เพียงว่ากระทบจมูกอย่างเดียว และสามารถจะจับความรู้สึกอย่างนี้ได้นานๆสักหน่อย ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏเพื่อทราบว่านั่นจิตของท่านทรงได้แค่อุปจารสมาธิ ถ้าสามารถรู้รู้การสัมผัสสองฐาน คือให้ใจเข้ากระทบจมูก กระทบหน้าอก และให้ใจออกรู้กระทบหน้าอกกระทบจมูก สองจุดนี้ อย่างนี้แสดงว่าจิตของท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิ ถ้ารู้ทั้งสามฐาน ให้ใจเข้ากระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ แล้วก็เวลาให้ใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบ หน้าอกกระทบริมฝีปากหรือจมูก รู้ได้ชัดเจนอย่างนี้แสดงว่าจิตของท่านเข้าถึงปฐมฌาน นี่เป็นอาการสังเกต ถ้าหากว่าอารมณ์จิตของท่านละเอียดยิ่งไปกว่านั้น หรือว่าเป็นปฐมฌานละเอียด หรือว่าเป็นฌานที่สองฌานที่สาม อย่างนี้ท่านจะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกมันไหลไปเหมือนกับกระแสน้ำไหลกระทบไปตลอดสาย ทั้งหายใจเข้าและหายใจออกอย่างนี้แสดงว่าจิตของท่านเข้าถึง ปฐมฌานละเอียดหรือว่าฌานที่สองหรือว่าฌานที่สาม สำหรับปฐมฌานลมยังหยาบอยู่แต่ถ้าว่าลมรู้สึกว่าจะเบากว่าอุปจารสมาธิ พอไปถึงฌานที่สองจะรู้สึกว่าลมหายใจเบาลงอีก ไปถึงฌานที่สามลมหายใจที่กระทบรู้สึกว่าจะเบามากเกือบไม่มีความรู้สึก ถ้าเข้าถึงฌานที่สี่ท่านจะมีความรู้สึกว่าไม่หายใจเลย แต่ความจริงร่างกายหายใจเป็นปกติ ที่ความรู้สึกน้อยลงไปก็เพราะว่า จิต ไม่จิตกับประสาทห่างกันออกมา ตั้งแต่ปฐมฌานจิตก็ห่างจากประสาทไปนิดหนึ่ง มาถึงฌานที่สองจิตก็ห่างจากประสาทมากไปหน่อยหนึ่ง พอถึงฌานที่สามห่างไปมากเกือบจะไม่มีการสัมผัสกันเลย ถึงฌานที่สี่จิตปล่อยประสาท ไม่รับรู้การกระทบกระทั่งทางประสาททั้งหมด จึงไม่รู้สึกว่าเราหายใจ ข้อนี้เป็นข้อสังเกต นี้ต่อมาก็จะพูดถึงอาการที่จะเข้าถึงอุปจารสมาธิ เมื่อท่านกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก จิตจะมีความสงบสงัดดีขึ้น ดีกว่าอุปจารสมาธิจะมีความชุ่มชื่นมีความสบาย แต่ถ้าว่าจะทรงอยู่นานก็หาไม่ อาจจะทรงอยู่ได้สักหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีในระยะต้นๆแต่บางวันมันก็ทรงอยู่ได้ตั้งครึ่งชั่วโมงตั้งชั่วโมงเหมือนกันเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ เป็นนั้นว่าเมื่อจิตของท่านเริ่มมีความสุข มีความรื่นเริงจิตชุ่มชื่นหรรษา อาการของปีติมีห้าอย่างที่จะเรียกว่าอุปจารสมาธิ จิตที่เข้าถึงอุปจารสมาธิสมาธิก็คือจิตมีปีติ แล้วก็จิตเข้าถึงสุข ถ้าเข้าถึงสุขก็เรียกว่าเต็มอุปจารสมาธิ อาการของปีติที่ควรแก่การพิจารณาควรจะทราบ นั่นก็คือหนึ่ง มีขนลุกสู้ซ่าที่เรียกว่าขนพองสยองเกล้า ถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็จงอย่าสนใจกับร่างกาย ขนมันจะลุกขนมันจะพองขนมันจะตั้งขึ้นสูงมันขนมันจะต่ำก็ช่างมัน ไม่สนใจกับอาการทั้งร่างกายทั้งหมดพยายามสนใจกับอารมณ์ที่เราส่งไว้ ความจริงอาการอย่างนี้ผมพูดก็พูดเขียนก็เขียนมาแล้ว แต่ก็ยังมีนักปฏิบัติมากท่าน เมื่อกระทบกระทั่งกับเรื่องทางกายเกิดขึ้นมักจะมาถามกันบ่อยๆแต่ว่าไม่ใช่คนในสำนัก เป็นคนนอกสำนักเป็นเหตุให้รู้สึกว่ารำคาญ เพราะว่าสันดานของพวกคนที่จะเอาดีเนี่ยก็ฟังกันครั้งเดียว หรือว่าดูครั้งเดียวอ่านครั้งเดียวเท่านี้พอ ไม่ต้องมานั่งจ้ำจี้จ้ำไชอะไรกัน เมื่อมีอาการขนลุกขนพองเกิดขึ้นจิตจะเป็นสุข ตอนนี้ขอให้ท่านทั้งหลายมีความเข้าใจว่าจิตเราเริ่มเข้าอุปจารสมาธิคือปีติ บางท่านในอาการอย่างนี้ไม่ปรากฏ แต่ปรากฏอีกอย่างหนึ่งคือน้ำตาไหล เวลาเริ่มทำสมาธิน้ำตาไหล บางทีใครก็พูดอะไรเป็นที่ชอบใจชื่นใจปลื้มใจน้ำตาก็ไหล มันไหลจนกระทั่งบังคับไม่อยู่นี่เป็นอาการของปีติที่สอง อาการของปีติที่สามเวลาจิตเริ่มเป็นสมาธิคำว่าเริ่มเป็นสมาธินี่เอาแน่นอนไม่ได้ ถ้าคนที่มีอารมณ์คล่องบางทีทำทำงานอยู่นึกขึ้นมาอาการมันก็เกิดทันที เรียกว่าจิตเข้าถึงสมาธิเร็ว อาการที่สามของปีติก็คือร่างกายโยกไปโยกมาโยกข้างหน้าโยกข้างหลัง อย่างนี้เป็นอาการของปีติที่สาม ปีติที่สี่มีอาการตัวสั่นเทิมคล้ายกับปลุกพระ แล้วมีอาการเหมือนมีบางครั้งตัวลอยขึ้นพ้นพื้นที่ ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏก็อย่าเพิ่งนึกว่านั่นอาการของการเหาะมันจะมีขึ้นยังไม่ใช่เหาะ เป็นเรื่องของปีติ อาการที่ห้าจะมีอาการซาบซ่านสู้ซ่าทางกาย คล้ายๆกับของในกายมันไหลออกไปหมดตัวกายเบาโปร่ง จะมีความรู้สึกเหมือนกับตัวใหญ่ขึ้นหน้าใหญ่ขึ้น ตัวสูงขึ้น รู้สึกว่ามันสู้ซ่าแต่อารมณ์จิตสบาย อาการอย่างนี้เป็นอาการของปีติที่ห้า เมื่ออาการของปีติที่ห้าเกิดขึ้นตอนนั้นอารมณ์จิตจะเป็นสุข ความสุขที่มีขึ้นเราจะบอกไม่ถูกว่าความสุขนั้นมันจะมาจะมีอย่างไรอธิบายไม่ได้ที่เชื่อว่าความสุขประเภทนี้ในชีวิตของเราจะไม่ปรากฏมีมาเลย มันเป็นความสุขสดชื่น ปราศจากอามิตรที่คิดถึง หมายความว่าไม่ใช่มีความชื่นใจเพราะได้ของมา อย่างนี้เขาเรียกความสุขที่เกิดขึ้นจากนิรามิสสุข คือสุขที่ไม่อิงอามิตรมันเป็นความสุขมาผ่องใสสดชื่นมีความสบายเปรียบเทียบกับอะไรก็เปรียบเทียบไม่ได้ ถ้าอาการอย่างนี้มีขึ้นแสดงว่าจิตของท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิอันถึงอันดับที่สุด เป็นการเต็มในขั้นกามาวจรสวรรค์ อย่าลืมว่าคณิกะสมาธิเป็นปัจจัยเกิดในกามาวจรสวรรค์ แล้วก็ถึงอุปจารสมาธิเต็มเป็นการเต็มที่จะขึ้น ไปเกิดบนสวรรค์ได้ทุกชั้นตามอัธยาศัย เรียกว่าเต็มกามาวจรสวรรค์ถ้าเลยไปจากนี้ก็เป็นอาการของพรหม ขอถอยหลังมาอีกนิดหนึ่ง ขณะที่จิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ อาจจะเป็นอุปจาระต้นอุปจาระกลางอุปจาระปลายก็ตาม อุปจาระต้นที่เรียกว่าขนพองสยองเกล้าหรือ หรือว่าน้ำตาไหลร่างกายโยกโครง นี่เป็นอุปจารสมาธิขั้นต้น อุปจารสมาธิขั้นกลางก็ได้การกายสั่นเทือนคล้ายๆกับปลุกพระ เริ่มรู้ว่ามีร่างกายลอยขึ้นมีการซาบซ่าสู้ซ่าตัวเบาร่างกายใหญ่หน้าตาโตมีจิตสบาย มีอารมณ์ใจเป็นสุขขอโทษมีจิตสบายอย่างนี้เรียกอุปจาระขั้นกลาง ถ้ามีถึงขั้นอารมณ์ใจเป็นสุขบอกไม่ถูกนี่เป็นอุปจารสมาธิขั้นสูงสุด จะเป็นอุปจาริอุปจารสมาธิอันดับใดก็ตาม ในขณะนี้จะมีอาการแปลกๆเกิดขึ้น นั่นก็คือบางครั้งเราจะเห็นแสงและสีต่างๆปรากฏ บางครั้งก็เห็นสีเขียวสีขาวสีแดงสีเหลือง บางครั้งก็มีอาการคล้ายๆกับชาใครเขาฉายไฟเข้ามาที่หน้า บางคราวจะรู้สึกว่ามีแสงสว่างทั่วทั้งบริกาย มีทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นขอท่านทั้งหลายเพิ่งทราบว่านั่นเป็นนิมิตของอานาปานุสติกรรมฐาน แต่ว่าบางทีก็อาจจะมีภาพคน ภาพอาคารสถานที่และภาพอะไรก็ตามเกิดขึ้น แต่อาการอย่างนี้จะเกิดขึ้นชั่วขณะเดียวแล้วก็หายไป มาในตอนนี้ขอท่านทั้งหลาย จงจำไว้ว่าจงอย่าสนใจกับแสงสีใดๆทั้งหมด อะไรจะเกิดขึ้นก็ช่าง ทำความรู้สึกไว้เสมอว่า เราเจริญกรรมฐานต้องการอารมณ์จิตเป็นสุข ต้องการอารมณ์เป็นสมาธิคือจับอารมณ์เดิมเข้าไว้ แต่ได้ว่าเรื่องภาพแสงสีนี่ก็รู้สึกว่าไปที่น่าหนักใจอยู่นิดหนึ่ง เรียกว่าเป็นของแปลก เป็นของใหม่สำหรับผู้ปฏิบัติ เมื่อเห็นเข้าอดจะตกใจไม่ได้พอจิตไปจับภาพหรือแสงสีนั้นจิตก็เคลื่อนภาพก็หาย ฉะนั้นการเห็นภาพหรือแสงสีในอันดับนี้ ตามเกณฑ์แห่งการปฏิบัติท่านยังไม่ถือว่าเป็นของดี แต่ก็มีหลายท่านอาจจะเป็นหลายสำนักก็ได้ เพราะมีลูกศิษย์ลูกหาก็บรรดาท่านทั้งหลายเคยมาถามเสมอๆว่าขอท่านได้โปรดพิจารณากรรมฐานที่ฉันได้ ว่ามันเสื่อมไปแล้วหรือยัง ก็ได้ถามว่าทำไมจึงถามอย่างนั้น ท่านบอกว่าขณะที่ท่านเจริญกับอาจารย์ของท่าน อาจารย์ของท่านบอกว่าจบกิจในการปฏิบัติแล้ว ได้ถามว่าการจบกิจแห่งการปฏิบัติ มีอะไรเกิดขึ้นกับใจ ท่านก็บอกว่าเห็นภาพแสงสีต่างๆเห็นเป็นภาพคนบ้างแสงสว่างบ้างสีเขียวบ้างสีแดงบ้าง อย่างนี้ อาจารย์บอกว่าจบแล้วกรรมฐานมีเท่านี้ อันนี้ท่านทั้งหลายผมเสียดายความดีของท่านผู้ปฏิบัติ ความจริงภาพแสงสีต่างๆที่เห็น บางคนก็เข้าใจว่าอาการอย่างนั้นเป็นเรื่องของทิพยจักขุญาณ ถ้าความรู้สึกมีอย่างนี้ก็น่าเสียดายอีก เพราะภาพที่ปรากฏแสงสีที่ปรากฏไม่ใช่ทิพยจักขุญาณ เป็นเรื่องของอารมณ์จิตที่เข้าถึงอุปจารสมาธิ จิตมีสภาพเป็นทิพย์เล็กน้อยเท่านั้นยังใช้อะไรไม่ได้ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงอย่าสนใจกับภาพและแสงสีต่างๆ ถ้าว่าอาการอย่างนี้ปรากฏจงทำความรู้สึกว่าเรายังดีไม่พอ อารมณ์จิตของเรายังเข้าไม่ถึงปฐมฌาน ขอท่านทั้งหลายโปรดจำ ในรายการหนึ่งเท่าที่พูดมา ถ้าหากว่าอาการของจิตของท่านเข้าถึงปีติส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตาม เช่นขนพองสยองเกล้าน้ำตาไหลร่างกายโยกโครง กายสั่นหรือกายลอยมีอาการซาบซ่านมีจิตเป็นสุข อาการอย่างใดอย่างหนึ่งที่ปรากฏกับท่าน ขอท่านทั้งหลายเวลาทำงานทำการก็ดี เดินไปไหนทำกิจธุระใดๆก็ดีขณะเมื่อมันเหนื่อย เวลาที่เหนื่อยรู้สึกว่าใจสั่น มันเหนื่อยหนักนั่งพักพอนั่งพักเริ่มจับลมหายใจเข้าออก กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกทันที ทำแบบสบายจิตจะมีความเป็นสุข แล้วก็อาการเหนื่อยจะหายได้รวดเร็ว เพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานเป็นการระงับทุกขเวทนาทางกายนี่จุดหนึ่ง และอีกจุดหนึ่งขณะที่เราเหนื่อยๆสมมติว่าวันนี้ผมเห็นพระนายย่า ทำงานกันหลายอย่าง ขณะที่ท่านทำงานกันแบบนั้นถ้ามันเหนื่อยหาที่นั่งพัก ที่นั่งพักจะมีเสียงเอะอะโวยวายอะไรก็ช่าง พอนั่งพักลงมาแล้วจับลมหายใจเข้าออกทันที พอจับปรับอาการอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอาการของปีติมันจะเกิดขึ้น อย่างนี้แสดงว่าจิตของท่านเข้าสมาธิได้รวดเร็ว อาการอย่างนี้ควรจะฝึกไว้เสมอๆเพราะมันเป็นประโยชน์มาก ทำให้เราคล่องในการทรงสมาธิ เวลาที่จิตถึงฌานถึงฌานสมาบัติ เราสามารถจะเข้าฌานได้ตามอัธยาศัย อาการเข้าฌานนี้ ถ้าท่านที่เข้าฌานยังต้องการเวลา หมายความว่าต้องการจะรู้อะไรต้องการจะสงบจิต เราก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งหน่อยหนึ่งหรือนานหน่อยหลับตาภาวนาอยู่นาน แล้วจึงฌานจึงจะเกิดอย่างนี้ต้องถือว่ายังใช้ไม่ได้ การทรงสมาธิต้องคล่อง ที่ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าจิตเข้าถึงนวสี คำว่านวสีคือการคล่องในการเข้าฌานและออกฌาน ฉะนั้นการฝึกสมาธิของท่าน ผมจึงบอกว่า จงอย่าหาเวลาแน่นอน หมายความว่าเดินไปก็ดีทำงานอยู่ก็ดีนั่งอยู่ก็ตาม ถึงแม้ว่าจะดูหนังสือจะฟังเทปก็ตาม จิตจับลมหายใจเข้าออกให้มันทรงตัว เวลาเดินบิณฑบาตกว่าจะกลับมีโอกาสสำหรับเรามาก ขณะที่ไปไปบิณฑบาตก้าวไปบิณฑบาตตั้งแต่ก้าวแรก หรือก่อนจะไปจนกระทั่งกว่าจะถึงเวลากลับ จงอย่าปล่อยจิตของท่านให้ว่างจากสมาธิ ให้จิตของท่านทรงสมาธิอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จงอย่าเข้าใจผิดว่าถ้าจิตเป็นสมาธิจะยืนแข็งโดไม่ใช่อย่างนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นจิตเป็นสมาธิก็ใช้การกำหนดการก้าวของเท้า ก้าวเท้าซ้ายหรือก้าวเท้าขวาก็รู้อยู่ ให้ใจเข้าก้าวเท้าซ้ายใจออกก้าวเท้าขวาหรือก้าวเท้าไปรู้ด้วยรู้ลมให้ใจเข้าออกด้วย ถ้าจะใช้พุทธานุสติควบคนดี เวลาก้าวเท้าไปหนึ่งก็พุทก้าวไปทีก็โธก้าวไปทีก็พุทก้าวไปทีก็โธ ทำอย่างนี้ตลอดไป ก็เป็นว่าท่านเป็นผู้ไม่ว่างจากอารมณ์ของสมาธิ เวลาจะกลับมาฉันอาหาร จะทำอะไรก็ตามอย่าวางสมาธิ เวลาจะกินข้าวจะฉันข้าวเวลานี้เราตักข้าวเวลานี้ตักกับข้าว เวลานี้เอาข้าวเข้าปากเวลานี้เราเคี้ยวมีความรู้สึกไปด้วย เวลานี้เราอาจจะไม่รู้ลมหายใจเข้าออกแต่รู้อาการที่ทำอย่างนี้ก็ใช้ได้ เป็นการทรงอารมณ์สมาธิ หรือว่าเวลาที่กำลังฉันข้าวเรารู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยจะช่วยให้เกิดสมาธิได้ง่าย แล้วก็เป็นการทรงฌานได้ดี ในการที่จะเจริญพระกรรมฐานให้ดีเนี่ยเขาไม่ยอมให้เวลาว่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานอนก่อนจะหลับ ใช้จับอานาปานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวท่านจะหลับง่าย ไม่ให้หลับไปกับอานาปานุสติกรรมฐานเวลาหลับจะมีความสุข ขณะที่หลับจะถือว่าเป็นผู้ทรงฌานอยู่ การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกจนหลับ ขณะที่จะหลับจิตจะต้องเข้าถึงปฐมฌานหรือฌานสูงกว่านั้น จึงจะหลับ และเมื่อขณะที่หลับอยู่ก็ถือว่าหลับอยู่ในฌานถ้าตายระหว่างนั้นท่านเป็นพรหม เวลาที่ตื่นมาใหม่ๆท่านจะลุกจากที่นอนก็ตามหรือไม่ลุกก็ได้ จะนอนอยู่อย่างนั้นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกให้ใจออก หรือว่าอยากจะนั่งก็ได้แต่ระวังให้ดี การลุกเข้ามานั่งต้องคุมสติสัมปชัญญะให้ดี เมื่อตื่นนอนเข้ามาแล้วต้องจับลมหายใจเข้าออกทันทีเพื่อทรงสมาธิจิตให้ทรงตัว ตอนเช้ามืดพยายามทำให้สงบสงัดให้มากที่สุด เป็นการรวบรวมกำลังใจสูงสุด เพื่อประโยชน์แก่การบิณฑบาต เมื่อเวลาไปบิณฑบาตอย่าคุยกัน และเวลาเดินไปบิณฑบาตเว้นระยะห่างกันพอคนลอดได้ สำหรับพระองค์หน้า เคยยืนเดินไปยืนตรงไหนยืนตรงนั้น เวลาเขาใส่บาตรถ้าองค์ท้ายยังไม่รับบาตรไม่เสร็จองค์หน้าอย่าเพิ่งก้าวไป ไม่เช่นนั้นจะทำให้องค์น้อยองค์ท้ายลำบากต้องเดินตามเร็วและก็เหนื่อย มันเป็นการดูไม่งามสำหรับชาวบ้าน เรื่องนี้ก็เป็นสติสัมปชัญญะหรือก็เป็นสมาธิเหมือนกัน ที่ท่านทั้งหลายจะต้องรู้ไว้และจำเข้าไว้เพื่อความดีของท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าว่าท่านทั้งหลายจิตทรงสมาธิไว้แต่ตอนกลางคืน แล้วก็ตอนเช้ามืดและเวลาที่เดินไปบิณฑบาต ถ้าจิตของท่านทั้งหลายทรงสมาธิอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงตรัส ว่าคนที่เขาใส่บาตรท่านเขาจะมีบุญมากได้บุญมากมีความสุข ในปัจจุบัน ดีกว่าท่านที่ปล่อยให้ใจลอยที่จิตน้อมไปในกามารมณ์และโลกิยะ โลโลกิยะสมิสัย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะจิตน้อมในบในโลกีเป็นจิตที่เต็มไปด้วยความสกปรก เมื่อจิตของเราสกปรกท่านผู้ให้ก็ได้ของสกปรกไป ถ้าจิตของเราทรงสมาธิเข้าไว้แสดงว่าจิตของเราสะอาดจากบาปอกุศล บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่สงเคราะห์ก็ได้ดีเอาละเวลาท่านทั้งหลาย สำหรับเวลานี้ก็หมดเวลาเสียแล้วสำหรับวันนี้ก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้